ใส่ทั้งเบ็ดกบเบ็ดปลานะครับ อาจสิดีบ่ดีอาจสิเป็นเบ็ดปลอมน้ำนะครับไอ้สายว่าใส่เบ็ดเต่าให้เบิ่งอีกเด้อว่าซั่นว่า <laughs> มันบ่แม่นมีคือตัวอีหลีนี่บ่ โอ้ ลมพัดใบเขาสวยสวย นะครับขี่ฟ้าหลายๆ สิตกกะบ่ตก หมองอื่นตกเอาแต่หมองอื่นตกคักตกแน่ ปัดผมบ้านผมมันบ่ตกพี่น้องผม <laughs> สวัสดีครับ ผู้กองหากินถิ่นอีสานครับพี่น้อง นะครับจมคักจมแน่อีกแล้วมาอีกแล้วมาจมอีกแล้ว ว่าเขาจมจังไดพี่น้องเอ้ย นะครับกาฬสินธุ์มุกดาหารนครพนมสกลนคร ตกคักตกแน่ตกฝนนั่นฝนตกนั่น <laughs> ฝนท้องมันบ่ตกพี่น้องผม <laughs> เลยตวนสาดเขาพวกนี้เขากำลังงามนะครับ เมื่อนี้พี่น้องนะครับพาพี่น้องมาให้มานาผมมาเบิ้งเขาที่ผมตัดไว้นะครับอาทิตย์ก่อน นะครับ สังเกตดีๆเลยพี่น้องเด้อนะครับเขาผมตัวนี้มีสองสีนะครับ ฟังทั้งด้านอ่าฟังฟังทั้งด้านขวามือเฮานี่นะครับตอนนี้ผมว่าเขาสิออกสีเหลืองแต่ฟังทั้งด้านนี้สิเป็นเขาแบบเขียวๆเข้มๆนะครับ นี่คือข้อดีของการตัดเขาพี่น้อง ข้อดีของการตัดเขานี่เห็นบ่ผมเลี้ยวบ่เห็นหอดหญ้าเลยนะครับที่มันขึ้นมาใหม่เขียวๆนี่ อันนี้คือเขาล้วนๆเลยพี่น้อง นะครับเขาล้วนๆเลย นะครับ มองใดที่ผมบ่ตัดคือมองหันมันบ่ค่อยมีหญ้า นะครับตอนนั้นนี่โอ้ยเหลืองอุยหุยนะครับปานเขาสิพอเกี่ยว นะครับมาฮอดมือนี่มามือเลยพี่น้องผมตัดแล้ว นะครับดีคักดีเนี่ย นะครับจะสีเด้อยาพี่น้องเอ้ย นะครับตัดเอาครับพี่น้องนะผู้ใดหกหญ้านั่น นะครับยาสีดยาเด็ดขาดนะครับตัดหญ้าเอานะครับเอานะครับมื้อนี้มาหยังว่าซั่นว่ามาจมให้เขานี่บอกว่าซั่นว่า บ่แม่นพี่น้องบ่แม่นนะครับ มื้อนี้มาหน้าแล้วนะครับว่างๆนะครับผมก็เลยสิ ว่าสิพาพี่พ่อน้องใส่เบ็ดคือเก่านะครับทิมช่วงไปหลายมือน้ำก็เริ่มแห้งน้ำก็เริ่มขอดลงนะครับว่าจะไปใส่มองกันติดห่วยพละน้ำหนองไปจังซั่นนะให้น้องไปจังซั่นนะพี่น้อง นะครับสิเป็นจังไดนะครับใส่ทั้งเบ็ดกบเบ็ดปลานะครับ อาจสิดีบ่ดีอาจสิเป็นเบ็ดปลอมน้ำนะครับไอ้สายว่าใส่เบ็ดเต่าให้เบิ่งอีกเด้อว่าซั่นว่า <laughs> มันบ่แม่นเบ็ดเต่า <laughs> มันเป็นเบ็ดปลาไหลพี่น้องเบ็ดปลอมนะครับแต่เต่ามันมากินนะครับดีบ่ดีสิอาจใส่พี่น้องเบิ่งนะครับ ไปนะขออนุญาตก่อนขี่ไก่เดียนจักบาทก่อน นะครับ <laughs> พี่น้องเอ้ย ว่าสิไปใส่เบ็ด แต่เบิ่งน้ำน้ำบ่ถึงบ่ถ่วมหมดหลังตีนพี่น้องเอ้ยเหมือนกันเบิดเนี่ย <laughs> โอ้ยคนเหียเรียบร้อยแล้ว นะครับน้ำบ่มีพี่น้อง น้ำเบิด ยังไงล่ะบาดเนี่ย เปลี่ยนแผนทอนตัวพี่น้อง <laughs> แต่เลยตวนศาสตร์เจ้าของ โอ้ย ว่ามันนี่คือจะทิศบังหาร เปลี่ยนแผนแนวใดว่าสันว่า นะครับเอาเงี้ย <laughs> โอ้ยได้เงี้ยหลายๆมา ได้เงี้ยมาหลายๆ เลยมาสับพี่น้องเลย สับใส่บางหลังใส่อีจูต้นแล้วบาทนี้จูอีจูสามหลังอ่ะ ผสมดินโพนครับพี่น้อง ไป สามหลังโอ้ยมังใส่ลงใส่ใส่สายนี่สายเดียวนี่เลยพี่น้อง เดี๋ยวหลังนึงเลยพี่น้อง นี่นะครับ ผมจะใส่เป็นนี่ละนะครับ อีกสองหลังนะครับรอติดตามกันเมื่อคืนเช้าแล้วกัน พาพี่พน้องมายามนะครับเปลี่ยนภารกิจกับท่านหันครับ สวัสดีงามมาเช้าครับพี่น้อง บรรยากาศสดชื่นสดชื่นนะครับฝนตกลิ้น ตกลิ้นเสียเสียเสียอยู่ตกค่อยๆดอกพี่น้องเอ้ย บ่เป็นน้ำบ่เป็นตอน นะครับ เฮ็ดให้ดินเย็นอยู่ดอกว่าเห็นว่ากระไร คนอื่นก็จะตกหนักๆฟังข่าวเบิ่งข่าวอ่ะ เจ้าของโอ้ยตกได้แค่ดินลิ้น มื้อนี้ก็มืดๆครึมๆดอก จากที่ตกมาอีกบ่ โอ้ใครได้พอมีน้ำมาท่วมหญ้าได้ใครเว้ย ได้ตวนเว้ย นี่เขาน้ำมูนี่ไหม แหงตายเมื่อเราต้นนั้นก็แหงนะพี่น้องแดงๆนะ เอานะ มาเบิ่งภารกิจ อ่า ยังมาเศร้ากันครับพี่น้อง ผลงานเปลี่ยนภารกิจยังมาเศร้าเป็นจังได อึ๊บโอ้ย ใส่ดินถิ่นทุ่งๆไปพี่น้อง หน่วยนี่ก็จะ หาหาเนี่ย ห้อยค้นหาครับ บ่ได้ไม่ได้ห้อยค้นหาดิพี่น้องเนี่ย เขามาใส่ขี้เก่าเขาซื่อๆ เป็นจังได หลังแรก โอ้มิดซีดี มีแมงกินเตียวหน่อยสองตัว ไปต่อไปครับ ไปขัวบูบู เลี้ยวเสาเลี้ยวสวยบูบู <laughs> สาวด้วยนี่ค้นหาดูพี่น้อง หลังแรกมากกับโบมันซะแล้ว นี่แต่ห้อยเบ็ดคนนึงนะมึง น้ำมัน โอ้ยมิดซีรีส์เนาะ บางได้ก็ได้ ตายตายตาย ได้กินมาน้อมือเนี่ย <coughs> วันสุดท้ายพี่น้อง เหลือใจดี ทางนี้ก็แม่งห่างงาห่างห่าง มีสักตัวอีหลีนี่บ่ โอ้ มาหลังหาห่างอยู่ตัวนี้ โอ้ตัวใหญ่เติบอยู่พี่น้อง สองตัวบ่ สองตัวพี่น้อง หมานมามาหลังหลังงาห่างห่าง งาห่างห่างผมสผมสมงาห่างห่างไว้โอ้ตัวใหญ่อยู่พี่น้องสองตัว โอ้คักคักคักคุณนะ เห็นไหมพี่น้อง โอ้มามาหลังงาห่างอีหลี โอ้ว่ามันสิบ่หมัน ว่ามันสิบ่ได้กินพี่น้อง คัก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  อ่ะนะครับ สองตัวตัวใหญ่เติบ นะครับ เอานะครับพี่น้องนะครับ อีจูสามหลังได้มาสองตัวพี่น้องนะครับพอได้ขัวได้ออมอยู่นะครับ ขอบคุณทุกซับทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับที่เป็นกำลังใจให้ทีมงานหากินถิ่นอีสานมาตลอด นะครับเป็นภารกิจเปลี่ยนแผนพี่น้อง ไม่ได้ตั้งใจดอกคันที่ได้กินอีหลี นะครับ <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้ก็โชคดีมีชัยสุขสุขคนเด้อพี่น้อง นะครับแคล้วคลาดจากโรคภัยไร้สุผู้สุคนนะครับผู้ใดติดก็ขอให้หายไวๆ นะครับอย่าสิเป็นอันตรายถึงแก่ ชีวิตเลยนะครับ สู้ๆต่อต่อไปทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็โชคดีมีชัยสวัสดีครับผม